สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Kokobot นะในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็เป็นการสะสมคะแนนนะครับอ่าสะสมคะแนนเนี่ยเพื่อแลก True Money Wallet นะครับก็ตามนี้เลย อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยผมมาดูในส่วนของการถอนก่อนนะครับเพราะว่าคะแนนผมถึงแล้วนะ ก็ใช้เวลา จริงๆผมเล่นมาเกือบสองเดือนแล้วนะแต่ว่าผมเล่นจริงจังเพิ่งอ่าประมาณหนึ่งเดือนกว่าประมาณนี้นะครับก็ได้วันละ หนึ่งพัน กว่าคะแนนเฉลี่ย ได้วันละประมาณสามบาทนะครับสามบาทกว่าลิ้นพันนิดนึงขออภัยด้วยนะครับในส่วนของการแลกก็คือใช้คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับตีเป็นเลขกลมๆก็คือ สี่หมื่นสองพัน คะแนนนะครับก็ตามนี้เลย อ่ะแล้วแต่ว่าใครจะถอนอะไรนะครับแต่ว่าผมถอนเข้า True Wallet นะครับ อ่ะก็เลือกไปนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยเราก็กรอกเมลของเรานะครับอ่ะขออนุญาตกรอกนิดนึง อ่ะก็กรอกไป พอดีเมลผมอ่ามีประมาณ หกเจ็ด อันนะครับก็เลือกใส่ไปก็ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็กดซื้อไปนะครับอ่ะก็กด บันทึกสำเนาถูกต้องนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นเวลาที่อ่าเราถอนแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนะครับ อ่ะทีนี้มาดูส่วนของวิธีการหาคะแนนนะครับ ก็จะมี อ่าทำแบบสอบถามนะครับอ่าพวกสังเกตการณ์ในตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยทำผมจะทำแต่แต่พวกยี่สิบห้าคะแนนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ อ่าตัวนี้เนี่ยก็คือเราต้องพิมพ์นะครับมันเป็นรูปปากกา ก็พิมพ์ว่าเราเจออะไรนะครับเราสามารถรีเซ็ตได้ตัวไหนที่เราอาจจะไม่รู้จักนะครับเราก็รีเซ็ตไป ก็จะมีพวกแบบสำรวจนะครับแบบสอบถามแล้วก็เลือกทำไปนะครับ ในส่วนของโบนัสตัวนี้เนี่ยจะรีทุกเก้านาฬิกานะครับตัวนี้เนี่ยคะแนนที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มารวมกันตรงนี้นะครับ แล้วก็จะรีเซ็ตเก้านาฬิกาเราก็สามารถกดรับได้ทุกวันนะครับก็ตามนี้เลย อ่ะแปลว่าวันนี้เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับหกร้อยห้าสิบคะแนน อ่าคิดเป็นเงินนะครับก็ประมาณหนึ่งบาทกว่านะก็คือสี่ร้อยยี่สิบคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ แปดร้อยสี่สิบคะแนนเท่ากับสองบาทถ้า อ่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบคะแนนเนี่ยก็เท่ากับสามบาทประมาณนี้ ผมได้อยู่แล้วนะครับปกติผมจะได้ประมาณ อ่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าคะแนนถึง หนึ่งพันสามร้อย คะแนนแล้วก็มากดรับโบนัสเพิ่มอีกก็จะได้วันละสามบาทกว่า อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็มากดอ่ะกดรับนะครับ อ่ะสมมติตัวนี้เนี่ยเราบางอันที่เราเจอสัตว์ที่เราไม่รู้จักอ่ะแต่ว่าตัวนี้เรารู้จักนะครับอ่ะสมมุติว่าเราไม่รู้จักเราก็กด refresh ตรงนี้ได้นะครับอ่ะ ก็จิ้มไป อ่ะ เราสามารถพิมพ์ได้นะครับว่าจะพิมพ์อะไรนะครับเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะ Chicken ไก่นะครับก็ประมาณนี้ หรือว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกเลย อันนี้จะเป็นผลไม้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์เป็นทุเรียนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือ แล้วแต่ว่าเราถนัดตัวไหนนะ ก็ประมาณนี้ ได้เมื่อกี้เนี่ยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ มันก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาเพิ่ม เจ็ดจุดห้า อ่ะ เจ็ดจุดห้า คะแนนก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอีกหนึ่งก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ย ถ้าเพื่อนสมัครต่อผมเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับหนึ่งร้อยคะแนน ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ได้รับหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ แล้วก็รอรับคะแนนจากเพื่อนๆอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับสูงสุดได้แค่ หนึ่งหมื่น นะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยผมรับมาแล้วนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย คะแนนนะครับ ก็ตามนี้มีเพื่อนสมัครต่อผมทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ก็ตามนี้เลย อ่ะ โอเค รอ วันถอนอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะ อาจจะใช้เวลานะครับ เพราะว่าบางคนก็ใช้เวลา สามสี่ วัน บางคนเนี่ย อ่า เป็นอาทิตย์ก็มีนะครับ ก็ทำได้รออย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมเล่นหลายแอป ผมก็ไม่ได้รีบอะไร ผมก็ไปเรื่อยตัวไหนเงินเข้าผมก็มาอัปเดตให้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ